อินเดียเอาจริง สั่งห้ามขายน้ำมันให้รถเก่ากว่า 15 ปี หวังขจัดฝุ่น PM 2.5 อินเดีย หนึ่งในประเทศที่กำลังเผชิญปัญหามลพิษทางอากาศอย่างรุนแรง โดยความเข้มข้นของมลพิษพุ่งสูงถึง 795 ในเดือนพฤศจิกายน ปี 2024 ซึ่งถือว่าสูงสุดในรอบ 4 ปี และหนึ่งในตัวการที่ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศก็คือรถยนต์ที่มีอายุการใช้งานยาวนาน ข้อมูลจากองค์กรตรวจเงินแผ่นดินสาธารณรัฐอินเดียระบุว่า รถยนต์ที่หมดอายุการใช้งานแล้ว และต้องยกเลิกการจดทะเบียนระหว่างปี 2018 ถึง 2021 มีจำนวน 4,751,000 คัน แต่ที่น่าตกใจคือมีเพียง 298,000 คัน หรือ 6.27% เท่านั้นที่ถูกยกเลิกการจดทะเบียน ทำให้ปัจจุบันยังมียานยนต์ที่หมดอายุการใช้งานอีก 4,453,000 คัน หรือ 93.73% ที่ออกวิ่งบนท้องถนนและปล่อยมลพิษอยู่ในทุกๆวัน ทางด้านมานจินเดอร์ สิงห์ศิรสา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสิ่งแวดล้อมของอินเดียได้หารือกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง และมีมติประกาศห้ามจำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิงให้กับรถยนต์ที่มีอายุการใช้งานมากกว่า 15 ปี โดยจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนเป็นต้นไป ส่วนในเฟสถัดไปจะดำเนินการจัดตั้งเจ้าหน้าที่เพื่อจำแนกและห้ามรถยนต์เก่าเข้าสู่พื้นที่เมืองเพื่อลดมลพิษและฝุ่นควัน แต่ปัญหา PM 2.5 ไม่ได้เกิดจากการใช้รถยนต์เพียงอย่างเดียวซะหน่อย เพราะโรงงานและองค์กรต่างๆ ก็มีส่วนด้วยกันทั้งสิ้น รัฐบาลอินเดียจึงจัดทีมระบุตัวองค์กรที่มีส่วนในการก่อมลพิษ และสั่งให้ตรวจสอบติดตามการปล่อยก๊าซเรือนกระจกโดยใช้เทคโนโลยี ไม่เพียงเท่านั้น รัฐบาลท้องถิ่นยังสนับสนุนกิจกรรมโครงการปลูกต้นไม้ลดมลภาวะ และขอความร่วมมือให้อาคารสูง โรงแรม ศูนย์การค้า และสนามบินเดลี ติดตั้งปืนต้านมลพิษ เพื่อฉีดพ่นละอองน้ำสลายหมอกควันในอากาศด้วย